เนี่ยตึกฟาง
น้องหนึ่ง
ดันละซ้ายล่าง
เฮ้ย สวัสดีครับทุกคนมาต่อเนื่องกับ เอส เอ็ม จี ปืนที่สามเลยนะครับคลิปนี้เรามากับปืน เอ็ม พี ห้า นะครับเป็นปืนยุคโควอของภาคใหม่นะครับบอกเลยว่าสำหรับผม เอ็ม พี ห้า ในภาคนี้นะผมชอบเสียงปืนมากกว่าของภาคเก่านะครับคือเสียงปืนมันดูบู๊ดู action ขึ้นมาเยอะเลยครับ damage ปืนนี้ต้องบอกว่าแรงพอๆกับ เอ เค เจ็ดสี่ ยู เลยครับแต่ว่าอาจจะยังไม่เท่า แม็ก สิบ นะครับส่วนเรื่อง recoil ก็มากกว่าของภาค Modern Warfare อยู่นิดนึงนะครับแต่พอคุมได้ครับเนื่องจากมันเป็น เอส เอ็ม จี นะยิงระยะใกล้นะครับมาเรามาดูของแต่งกันนะครับบาเรลชิ้นแรกนะครับผมใส่เป็นอันที่สามนะครับ Reinforced Heavy มันจะบวก Damage Range แล้วก็ Bullet Velocity นะครับได้ทั้ง Damage แล้วก็กระสุนเดินทางเร็วนะครับมาที่ Muzzle นะครับผมใส่อันที่สี่เลยเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะบวก Vertical เยอะกว่าอันแรกนะครับแต่ว่ามันจะลบ Horizontal แทนนะครับก็คือมันจะบวกแนวตั้งเยอะกว่าแต่ว่าจะไปลบแนวนอนแทนนะครับชิ้นที่สามผมเลยมาใส่ Under Barrel ที่เพิ่มแนวนอนเข้าไปช่วยนะครับอันนี้มาที่กระสุนนะครับผมใส่เป็น สี่สิบนัดดำแม็กอะไรนะครับอันนี้มัน bug หรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าแอนิเมชันการ reload นะครับมันยังไม่เสร็จเลยแต่ว่ากระสุนมันรีเข้าตัวปืนไปแล้วมันลบ reload ก็จริงแต่ผมรู้สึกว่ามันแทบไม่ลดเลยอะไม่รู้อันนี้ bug หรือเปล่านะครับแต่ผมผมเลยใช้อันนี้ต่อมาครับผม optic เหมือนเดิมครับผมใช้ Microflex แอล อี ดี นะครับมองง่ายเป้ากว้างนะครับโอเคครับของแต่ง เอ็ม พี ห้า ก็มีเท่านี้ครับคลิปต่อไปบอกเลยว่าหมวดลูกซองมาแล้วนะครับแล้วก็ยังขอปืนที่อยากเห็นผมเล่นมาได้เรื่อยๆเลยนะครับคอมเมนต์มาได้เลยด้านล่างนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมตามมาดูผม live stream เหมือนเดิมนะครับใน Twitch ที วี ลิงก์ผมทิ้งไว้ด้านล่างเลยแล้วก็ stream เมื่อไหร่เดี๋ยวบอกในเพจกับ Discord อีกทีหนึ่งนะครับ
อ่ะส่วนมากของแน่นคนไม่ลง
มันเลยโอ้อยากโดนยิงพามพาม
มีมีมี
โหเพียบ โอ้โหเสียงลมเพียบ บับบับ
โอ้โห
เอาไว้
แม่งไอ้นี่เอ้ยมันมี ซี โฟ ด้วยนั่นน่ะ แต่มันไอ้นี่ไม่ทัน
เกือบแล้ว โห
เดี๋ยวหายเดี๋ยวหายรีบเก็บเลยเดี๋ยวหาย
สองคิวแบบเลือดฮอไม่เสียนะเราพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง เดี๋ยวจะไปปั่นคนบนไอ้นี่ต่อ ปั่นฟรีคิว
สวยเสื้อเกราะ
เรียบร้อย ฟรีคิว
อ้าวระเบิดเหรอ
แบบมันไม่ระเบิดทีเดียวมันไประเบิดแบบอยู่ใกล้ๆแล้วมันแบบยังไม่ชนเลยนะเว้ยแต่แบบเลือดแม่งหายแล้วก็ดับเลย
อ๋อก็
มันคืออะไรวะ
มันสะกิดอะดิแบบ
โอ้โหมีโล่อีกอะ
รถไฟใช่ปะ
เอ้าอะไรของเขาวะ เอ้า เอ๊ะ
เฮ้ยว่างเลยวะ
มันไม่โดนระเบิดผมตายแล้วมันตายได้ไงวะเมื่อกี้ หรือผมยิงมันเลือดเก้าเก้าแล้วมาโดนหินวะ
ได้เป่าเกาะเหรอ
เอ้ยผมได้ตั้งแต่กล่องแรกอะ
เออเป่าเกาะกล่องธรรมดาของผมอะ
พีคิว
อยู่เลยเอ้ยโหลดเลย
เฮ้ย
ต่อแล้ว
รัวจังอะ ยูไปเลย
กำลังจะกด
นี่ไงเดี๋ยว
ขอร้อยหนึ่งขอร้อยหนึ่งขอร้อยหนึ่ง มีคนขยับฮอเราอ่ะอ้า
ไม่เฉียบชอบชอบชอบ
วสวยงามดีครับกำลังเจาะ
ลองซื้อโหลด
เฮ้ยมันอยู่ในบ้านนั้นเว้ยไม่ออกอ่ะคืออะไรวะ มันรอเราเหรอ
ใช่อยู่ในบ้านเลย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมระเบิดเปิดประตูอะ <laughs> ตาย อะไรวะนั่นน่ะ
งง งงเหมือนกันจะระเบิดเปิดประตูอะ
ยู เอ วี อีกรอบด้วย
คุ้มเมื่อกี้หมู่บ้านไม่เจอใช่ปะ
เจอเจอเจอ
อ๋อเปิดต่อให้
โอ้โหเฮีย
สามตัว มันปืนโหลดเหรอดีมาเหรอ
ใช่ใช่ผมนึกว่ามันอยู่ตรงเล้าไก่ครับ
อันหนึ่งมีผมได้ตัวนึง น้องอีกหนึ่งเดี๋ยวตัวเดียวตัวเดียว
อีกมาก็ไม่วัดว่ะตอนนี้
มันอยู่ไหน อาฟ้าเหรออยากโดนนะครับอ้าวอยู่ไหน
โอ้ยเฮียยิงหันมาช้าไป
จากไหน จากไหนจากไหนจากไหน
อ่าบ้านบ้านนี้บ้านนี้
น็อกไปเพื่อน ลุย
เพื่อนมันเพิ่งลงมาเพื่อนมันเพิ่งลงมา
อันนี้น่าจะมีชุบว่ะเหลือกทรง อ้าวหาย เฮ้ย
ลงด้านล่าง
เจ๊เอ๋
เพื่อนมันเพิ่งลงมาครับ
หมีไปดูบ้านเก่าที่ผมยิงอ่ะมันอาจจะเก็บของ เสียงหล่นไหนวะ
มีปะ
ไม่มีไม่มี
ผมว่ากดไอ้เนี่ยเออมองง่ายดี
โหลดทั้งหลังเล้าไก่อ่ะเฮ้ยเล้าไก่
เฮ้ยดูดูดู เป็นผมผมขับรถบรรทุกทิมเลย โอ้โห วิ่งกันมาพร้อมกันเลย
<laughs> ไลน์อัพ งงเนี่ยแหละปืนขี้โกงอ่ะ
เฮ้ยมันมีเฟิร์สด้วยนะเนี่ย โอ้ยแม่งพลาดไปนั้นหนึ่ง ค้างไปมึง
มาลงมา
มีแอดวานด้วยโว้ว ซื้อโหลดมา เอ๊ะวงมาดีกว่าแป้งหน้า ซื้อชุบดีกว่าอีกหนึ่งนาทีโหลดใหม่วะ
มีฮออะ
เฮ้ยข้างหน้าเหมือนมีคนแวบๆนี่แอมร้อนมาอีกร้อนมาอีกบนตึกแดงตัวนึงแล้วก็ตรงช็อปเหมือนมีตัวนึง แอดวานดิครับ ปั๊มก็มีนะ
มันโดดมันโดด
โอ้โหวิ่งหลังเต่าไปแล้ว
โอ้โห
โหลดวะ
เดี๋ยวไปเอาสิบล้อกัน
ดอกมานะ
โอ้ข้างหน้าเลยโล่งๆ เอ้ยระวังโกดังยิงมานะตรงนั้น โกดังมีโกดังมี อยู่หลังโกดังหลังโกดัง ทางที่ผมจอดรถอะ มาดิโดดมาดิมึงโดดมาดิอยากโดน
น็อกไปแล้ว
ชุดดำปะชุดดำปะ
ใช่ใช่
อ่ะมัน
ผมจะขับเข้ามาช่วยเว้ยแม่งโดดระวังอะ
<laughs>
ปึ๊บโดนเฉย
เฮ้ย ทำไมอีเวนต์ฮอลมาบ่อยอย่างวะ
มีรถมาด้านหลัง ตรงนี้ตรงนี้เนี่ย
โอเค เจอแล้วหมีซ้ายซ้ายงี้นึง ลงสะพานลงสะพาน
เอ้ยตรงผมที่ใหม่ตรงผมที่ใหม่
เออ
เหี้ยไอ้นี่โดนยิงเนี่ย
ลงขับลอดใต้ลอดใต้ไป เอาละ เปิดยิง
น็อกหนึ่ง
พอแตกหนึ่งน็อกหนึ่ง วีคมากที่นั้น พุ่งเข้าไป
เอาระบบเขารับ
ช่วยหน่อยได้ปะ
แป๊บนึง มันเข่าน็อกมันเข่าน็อก
อืม
ไม่ต้องช่วยละไม่ต้องช่วยละผมไหว
ตัวยิงหมีน็อก
โอ้ยเหี้ยมุมเสียเปรียบที่หายตัวนี้
เฮ้ยหมีมัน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 ชุบตรงเนี้ยมักส้มอ่ะ เมียตายปะ
นี่ลงมาแล้ว
สวย เจ็บเจ็บเจ็บ
ดาว
เฮ้ยตัวบังเขาผมไม่ได้ทำ แตกตัวนึง
น้องเหนือ
ผมไปเอาตัวหน้าก่อน มีล็อกล็อกล็อกบ้านไม่ให้มันโผล่ ผมคิดฮะ
อันนี้กดที่สี่มาแล้วนะ
มั้งไม่รู้ว่ะ เฮ้ยหมี วู้เอาพกออกยิงผม
<laughs>
ไอ้เหี้ยผมแบบกำลังง้างสตันเลย
พอดีเห็นมาเลย อัตรา
เดียมอา ไม่บนเข่าปะ เฮ้ยไปช่วยนี่ขวานี่ก่อนหมีเอาตีที่นี้ปะ มันอยู่ดาดฟ้าหมีดาดฟ้าสองตัวสามตัว โดดมาดิโดดมาโดดมาตรงนี้เร็วเฮ้
โดดไปแล้วโดดโดดไปซ้ายไปซ้ายเลยอ่ะ
นี่เหรอ
อ่าเขาอ่ะ
ก็ฮีโร่ไม่ช่วยแล้วครับ
แตก อ้าว แล้วทำไมรถผมเปลี่ยนไป <laughs> หมีปะ หมีครับทางนี้ไป
เออ
จะเปลี่ยนรถดีไหมเนี่ย
เจอแล้ว
กล้องยังไม่เห็นนะทำไมอ่ะ
มันอยู่โดมเหี้ย
โดนที่จอดใช่ปะเฮ้ยสไนยิงหน้าผม
โล่งเลย
รอให้รอให้
น้องหนึ่ง ครบสามปะสามชื่อละคนละตีปะวะ
สวย
เฮ้ยมันเหมือนยิงกับผมคนละตีกันเลยนะ
ที่นิวไวแล้วครับ
อู้นัดเดียวอู้สองตัวไอ้เหี้ยคนละตี้คนละตี้กับผมคนละตี้สองตัวตรงรถผมเลย
เอาเงินเงินไปเงินไป
เฮ้ยผมเก็บของทันปะวะ ไม่ทัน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 อยู่
อยู่นี่อยู่นี่นี่
นี่ของคนอื่น
ผมตายว่ะ
น้อยหนึ่ง
ดาวดาวดาว ตรงนั้นแหละ
ไอ้หน้ากากละมันขับโรเวอร์อยู่ข้างนอกอ่ะ
อื้อหือ
กี่ตัวกี่ตัว
เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งอยู่นี่น็อกหนึ่ง
เดี๋ยวโรเวอร์ขึ้นมายิงนอก ขับโรเวอร์เข้ามาเห็นปะยิงข้างหน้ายิงหน้า
หลังก่อนไหม
หลังยิงก่อนก็ได้ แตกปะ
โดนนะ
ที่ตรงนี้นะ
นี่วงสี่เองเหรอวะยิงกันเดอะเบิร์ดระเบิดกันไหน
บีบ
เฮ้ยมีคนล่อนมาตรงกล่องเหลือง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปบ้านนั้นดีกว่าบ้านนั้นง่ายกว่า
เข้าบ้านไป
เหงา
เนี่ยบ้านเนี้ยบ้านนี้บ้านนี้
เหลือเกิน
อ่านั่นแหละ เฮ้ยข้างนอกมี
ผมลงบ้านนี้ก่อน
อ่าลง
มันวิ่งแล้วครับ มันเก็บของอยู่
เฮ้ยเหี้ยขวายิง ขวาเขามีนะ เหี้ยผมลงสองทางเลยโอ้ช่วยก่อน ยิงบ้านเหี้ยนี่ก่อนโผล่มาดิ
ขอตำแหน่งได้ป่ะที่เราลง
หนึ่งแป๊บนึง มีบ้านเนี้ยแล้วก็บนเขาเนี้ย นี่แกมายิงจากขวาเนี่ยนะ
ไปเก็บของ
เก็บได้ปะวะ
ตอนนี้มีคนหนึ่งลูกหมี
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไม่ไปแล้วกัน
มันเพิ่งลงเหมือนกัน
อุ้ยมันปลาแตกผม อุ้ยเกือบแตก เสือกปลาเซมเทคแม่นด้วยนะ
ไม่หมดแล้ว สองตัว บ้านนี้สองตัวสองตัว
โอเคโอเคโอเค ผมน็อกให้หนึ่ง
โอเคผมรอคิดอยู่
น็อกหนึ่งละ ไป
อันไหนอะ
ชั้นสอง ตานอีกหนึ่ง ตานโดนตานโดนตานโดนคนมีเกาะ
อันปาผิด
ข้างหลังชุบมาร์กนี้ ผมกลับบ้านเดิม
อ๋อ
เพิ่มระยะป่ะ
อืม
เสร็จละมี
ยิงเลยมีกล่องกระสุนให้
เฮียก็แตกตัวหนึ่งน็อก ในบ้านน็อกหนึ่ง สวย ว่าขวาต้องมีวิ่งเหรอ
มันบวกกันแถวๆตึกนะครับ
ผมไปเก็บโหลดก่อนเดี๋ยวจบคลิปไม่ใช่ปืนตัวเองแต่ทนายก็ยิงคมอยู่
คาในบ้านใช่ไหม
เหลือเจ็ดตี้ทำไมมันเงียบจังวะโอ้หลังไอ้นี่ยิง ดับเพลิงขับรถ
ผมกำลังเปิดบ้านบาน
ไปอยู่
กำลังกำลังอ้อมไป บ้านแดงเคลียร์ใช่ปะ เฮ้ยบ้านเราสวยบ้านเราสวย
เหี้ย
ตึกนี้ไม่เคลียร์นะ
จะมีตี้สิบล้ออยู่ตึกเนี้ยชัวร์ ขวาหน้าเราน่าจะสามคนนะอ้าวตัวเดียวเหรอ เฮ้ยขับรถ น็อกน็อก
สวย
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
เฮ้ย
เช่าไปติ๋มอยู่ที่ใด
โอ้โห
อื
แดก
ม
<laughs>
<laughs> เช่าไปติ๋มอยู่ที่ใด ผลการทำนายคือแชมป์ชิวๆ